ตอนนี้นะคะ เขาจะวางเกมไว้เลยว่าเข้ารอบรองเขาจะเจอใคร รอบสุดท้ายจะเจอใคร เขาจะพยายามให้พวกทีมอ่อนๆน่ะเข้าไปสู่รอบรองให้ได้ เขาก็เลยดึงกันไปค่ะ ก็หลายๆคนก็ถาม อุ้ยรอบรองทำไมอ่าสามารถ อ่าเล่นแบบว่าสามารถดึงกันเข้าไปได้ เขาเป็นเกมแบบ เรียกว่าแมตช์รองนะคะ เป็นแมตช์ของแต่ละทีมนะคะ ก็อยากให้เจอกันนัดชิงครับอ่าเยอรมันกับโปรตุเกสเอ้ย เดี๋ยวเราต้องมาเจอกันหน่อยแล้ว น้องแอนกับน้องโจ๊ก <laughs> นะคะ ก็ เยอรมันนี่ถ้าถามว่าทีมเขาเล่นดีไหมดีนะคะ ก็เคยเป็นแชมป์มาก่อนเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันไป เพราะว่าจะแชมป์คนเดียวตลอด อ่าสามปีสี่ปีอะไรมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าทั่วโลกก็เป็นพันธมิตรกัน เขาก็จะ rematch ผัดๆกันไปละค่ะนะคะ แต่ถ้าปีไหนมีทีมที่เรียกว่าไม่เคยเป็นแชมป์มาก่อนเลย แล้วได้แชมป์อันนั้นเขาก็จะเฉลิมฉลองกันอย่างเฮฮาเลยล่ะค่ะนะคะ อันนี้มันก็เป็น ที่เยอรมันนี่เรียกว่า football fever อย่าได้ไปคุยเรื่องฟุตบอลเลยนะจ๊ะ <laughs> พี่ได้เล่นเกมอ่า Mini War กับผมไหมอ่าพี่พิมพ์ยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะจ๊ะ เพราะว่าพี่พิมพ์เป็นคนไม่เล่นเกมเท่าไหร่เด้อแต่ว่า อ่าเข้าไปชมให้นะจ๊ะน้องพัดพัดนะคะ เข้าไปชมให้นะจ๊ะไม่ต้องกลัวนะคะ แต่ถ้าถามว่าการเล่นเกมพี่พิมพ์ไม่ค่อยเล่นเกมไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าเกมมันเป็นของวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆเนาะอ่าพี่พิมพ์ก็อายุเยอะแล้วค่ะ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะอ่านอ่านเกมการเล่นไม่ค่อยออกนะคะ เพราะว่าเกมนี่มันเป็นเกม พวกอ่าวัยรุ่นเขาเล่นนี่ <laughs> ต้องถามน้องแอนกระโจกนะคะ อันนี้น้องโจ๊กน้องโจ๊กก็เล่นเก่งนะเกมอ่าพี่พิมพ์ยังไม่ค่อย พี่พิมพ์ไม่ถนัดว่าไงยังไงว่าอย่างนั้นเถอะเนาะว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วเนาะ Thank you so much thank you around the world นะคะ Don't forget click love and like to me together นะจ๊ะ ก็ช่วงเช้าพี่พิมพ์ก็จะขึ้นเพื่อให้อ่าสายดันเข้ามาส่งงานพี่ยูนะคะ เมื่อวานไม่ไลฟ์วันเดียว อ่า <laughs> เรียนหดลงไปค่ะ เออเรียนหด เพราะฉะนั้นต้องไลฟ์นะคะ ต้องขึ้น ก็เรียกว่า ต้องทำให้เป็นอ่าปกติประจำวันนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็น ถ้าวันไหนพี่พิมพ์ขึ้นสองรอบสามรอบแล้วมาลงเหลือรอบเดียวเนี่ยนางก็เริ่มถอยให้พี่พิมพ์ พอเวลาหยุดไปวันหนึ่งก็เริ่มถอย เพราะฉะนั้น คราวหน้าก่อนหยุดพี่พิมพ์ต้องเขียนลงในโพสต์ชุมชนไว้ก่อน <laughs> ถ้าเขียนลงในโพสต์ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่หาย เมื่อวานก็ไปสายซิ่งตลอดละค่ะ เพราะว่า อ่า ไปเล่นกัน ที่บ้านเพื่อนเราก็ไปมีงาน หลังจากทำบุญแล้วนะคะ เราทำบุญเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นเกมในแอปขายของครับ เก็บเหรียญไว้ซื้อของช้อปปิ้งแคนดี้อ๋อ เอ่อพี่พิมพ์สมัยก่อนๆไม่ได้ทำ YouTube นะ พี่พิมพ์ก็เล่นนะเกมอะแต่ว่า เดี๋ยวนี้ไม่เล่น แล้วก็ อย่างพวกเสียตังค์นี่ไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเล่น ก็ วัยรุ่นวัยรุ่นเขาก็จะเล่นกันนี่แหละแอปเสียเอ่อเก็บ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเพื่อไปซื้อของนู่นนี่นั่น แฟนพี่พิมพ์มาเล่นเก่งๆเออแฟนพี่พิมพ์อันนั้นเขาเล่นของเขาประจำทุกวันทุกวัน ทั้งเกมไพ่เกมนั่นเกมนี่แต่ว่านางไม่ได้เสียเงินซื้อนะคะ แต่ว่านางเล่นเป็นแบบเก็บคะแนน เก็บคะแนน เก็บเหรียญไว้ซื้อพวกของในนั้นแหละค่ะ ซื้อพวกเหรียญพวกอะไรใช้เล่นกันต่อๆไปนั่นแหละเขาชอบ แต่ว่าพี่พิมพ์เป็นคนไม่ค่อยเล่นเกม ถ้าจะเล่นก็เป็นเกมอ่าแบบ เอาแค่เก็บนู่นเก็บนี่เก็บเหรียญเก็บคะแนนไป แต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยจับเลยนะ เมื่อก่อนนี้พี่พิมพ์จะเล่นอยู่นะคะ ก่อนที่ทำ YouTube เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาค่ะ ไหนจะทำ YouTube ไหนจะ อ่าทำงานด้วยนะคะ เอาแค่ว่าอาทิตย์หนึ่งนี้พี่พิมพ์ลง อ่าวิดีโอไว้สอง สองสามวิดีโอนี่ก็จะ ไม่ค่อยทันแล้วนะคะ นี่ก็เมื่อวานนี้ วิดีโอสุดท้ายหมดไปแล้ว นี่ยังไม่ได้ทำเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พิมพ์กลับมาวันนี้ถ้ากลับไวนะ พี่พิมพ์ต้องเริ่ม อัปโหลดวิดีโอลงในไอ้นี้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวกดไฮไลท์แป๊บหนึ่ง เอาเดี๋ยวก่อนไฮ